สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่อง อาร์ ดี Used Car นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยนะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือสองทออโต้คาร์นะครับที่ตั้งอยู่ที่ถนนสวินทวงศ์นะครับมีนบุรีนะครับอยู่ตรงข้างบิ๊กซีนั่นเองนะครับนะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะครับจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมนะครับกับรถเก๋งขนาดใหญ่ premiumcar สวยๆคันนี้ตอบบอกไว้เลยนะครับเป็นรุ่นไฮบริดประหยัดน้ำมันกับยุคตอนนี้นะฮะคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี นะครับนะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะครับนะมาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับนะเบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับนะคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเกียร์แบบ อี ซี วี ที นั่นเองนะครับเป็นเกียร์แบบใหม่ของทาง Toyota นะครับผลิตเอาไว้นะครับในรุ่นของตัวไฮบริดนั่นเองนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับนะไมล์น้อยไมล์แสนต้นเท่านั้นเองนะครับราคาขายคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะเครดิตดีฟรีเครดิตดีฟรีดาวนะครับคันนี้สบายๆผ่อนไปเลยนะฮะนะ ใช้เงินศูนย์บาทออกรถได้เลยนะคันนี้นะครับรายละเอียดของรถนะครับเดิมๆจากโรงงานสีจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีโรงงานนั่นเองนะครับนะกระจังหน้าด้านหน้าเป็นส่งไมเนเชงนะครับนะโลโก้นะครับมีสีน้ำเงินนะครับนะตัวกรอบนะตัวกรอบสีน้ำเงิน บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนั่นเองนะครับนะในเรื่องของกระจังหน้าด้านหน้านะครับแบบใหญ่นะครับมีตัวราตัวกระบังหน้านะครับนะตัว นะตัวดัดลมนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับในส่วนของชุบโครงไฟหน้านะครับนะตกแต่งในเรื่องของสีน้ำเงินนะครับบ่งบอกถึงตัวรุ่นไฮบริดนั่นเองนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟมีไฟ daytime running light นะด้วยนะฮะ ในส่วนของไฟตัดหมอกเองนะครับนะเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับนะเรียบร้อยตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเรียบร้อยมีอยู่นะครับนะตัวเซ็นเซอร์ด้านซ้ายและด้านขวาอีกสองจุดนะครับนะโลโก้ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับนะโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ นะครับนะรายละเอียดของรถเดิมๆนะครับนะฝากระโปรงใหญ่นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับนะ ความคมว้าวของฝากระโปรงครับนะความนูนของมันนะครับเดิมๆอยู่นะครับไม่มีรอยบุบนะครับคันนี้ นะครับในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับนะมีโลโก้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับเดิมจากโรงงานนะคันนี้นะครับนะสวยๆแบบนี้เลยโลโก้สวยๆนะครับนะไม่มี ไม่มีในส่วนของตัวอักษรหายไปนะฮะ ในส่วนของตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังนะครับเป็นล้อแม็กนะครับห้ารูนะฮะคันนี้ก็จะได้ยางของ Bridgestone นะครับนะขอบสิบเจ็ดนะฮะคันนี้ขอบสิบเจ็ดนั่นเองนะครับนะ นะ ปียางปียี่สิบสองนะคันนี้นะครับปียางปียี่สิบสอง นะขนาดยางนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะครับใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลในส่วนในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับเบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมหัวน็อตไม่ขยับนะครับสวยๆแบบนี้นะครับด้านข้างของตัวรถเองก็ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยบุบนะครับ นะเห็นความความคมสันของตัวรถเลยนะครับนะในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับเป็นสีดีเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นมีสีดำตัดเข้ามาด้วยนะครับนะ กระจกบานใหญ่ด้านหน้านะครับสวยๆแบบนี้มีซันรูฟให้นะครับคันนี้ก็ซันรูฟที่เปิดปิดได้นะครับจากด้านในมีปุ่มควบคุมไปเรียบร้อยนะครับสวยๆแบบนี้ นะครับ ในส่วนของตัวนะครับกระจกนะครับเดิมๆจากโรงงานติดฟิล์มรอบคันคันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องไป ไปเสริมแต่งเติมในส่วนของฟิล์มให้เรียบร้อยตอนนี้ก็มีให้เรียบร้อยนะฮะกระจกเดิมจากโรงงานนะครับนะ มีโลโก้โตโยต้าอย่างชัดเจนนะครับที่มือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีขีดสองขีดนะครับเป็นสัมผัสในเรื่องของการล็อกประตูนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับนะมีการแจ้งเตือนของมุมอับด้วยนะครับตรงนี้นะมันจะขึ้นเป็นไฟตรงนี้เลยนะครับนะแจ้งเตือนมุมอับนะครับเวลาเราขับขี่นะครับนะเวลาเราขับขี่จะแซงซ้ายแซงขวานะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับให้นะครับ ในส่วนของภายในคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะโครงสร้างของรถนะครับเสา บี นะครับนะเสา บี เองเป็นเสาเดิมอยู่นะครับนะ หัวน็อตเองไม่ขยับนะครับสติกเกอร์ครบนะครับไม่ไม่ฉีกขาดนะฮะ ดูลักษณะของเสา บี นะครับนะเห็นกันชัดเจนนะครับ นะฮะสภาพดีเยี่ยมนะไม่มีส่วนโค้งไม่มีส่วน เเสียหายเลยใดทั้งสิ้นนะฮะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับโครงสร้างกระดูกงูนะครับหรือโครงสร้างหลังคานะครับแน่นอนแล้วก็เสา A นะครับแน่นอนนะครับรถของเราเนี่ยทุกคันนะครับนะเป็นรถเดิมนะครับนะเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะครับ กลมนะครับเป็นเม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานนะคันนี้นะครับนะซ่อมไม่ได้นะครับมาจากโรงงานนะครับเป็นตัวหุ่นยนต์นะฮะหุ่นยนต์ประกอบนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับยึดบานประตูนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นแบบนี้หมดนะครับจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ นะครับแผ่นบานประตูนะ บานนะแผ่นบานประตูต่างๆก็จะเป็นสีดำนะครับนะแล้วก็มีลวดลายแต่งเป็นคิ้วนะครับเป็นสีโครเมียมแล้วก็มีไฟด้านล่างนะครับนะ นะไฟ welcome นะครับนะ ในส่วนของแผงควบคุมนะครับนะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดนะครับทั้งสี่บานนะครับ นะเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะแล้วก็กระจกพับปิดไฟฟ้าแบบออโต้นะครับปรับมุมมองเป็นไฟฟ้าแล้วก็เรามีเรามีเซต memory สองเซตนะครับนะสอง memory นะครับนะ ในส่วนของภายในนะครับนะ push start นะครับนะเปิดปิด ฝาฝาท้ายนะครับนะฝาถังน้ำมัน นะครับแล้วก็ ในส่วนของการเลื่อนถลายของตัวรถนะฮะ เปิดฝากระโปรงหน้านะครับนะเบรกนะครับเกียร์ต่างๆครบ นะครับ คิว ซี มาครบไม่มีในส่วนของตัว ขึ้นสนิมนะฮะ มีแท็บนะครับนะ Camry ตรงรุ่นเลยนะฮะตรงนี้นะครับ นะปรับได้แปดทิศทางนะครับตรงนี้เบาะหนังสีสันสวยงามไม่ยับนะครับเบาะตึงๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ multifunction นะครับมี Cruise Control นะฮะ นะการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับเพิ่มเสียงนะครับวางสายวางสายได้นะฮะตรงนี้จอเดิมจากโรงงานนะครับ Air Auto แยกได้สอง สองฝั่งนะครับนะที่วางที่ชาร์จแบตเตอรี่เป็นไวเป็น wireless นะฮะ นะเกียร์เป็น อี ซี วี ที นะครับนะการโหมดการขับขี่ก็มี Eco นะครับนะครับ Normal แล้วก็ Sport นะครับแล้วก็มีโหมด อี วี นะฮะ เบรกโฮนะครับแล้วก็เบรกไฟมือไฟฟ้า นะครับนะส่วนด้านบนก็ กระจกมองหลังกรองแสงนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นซันรูฟนะฮะ เปิดได้ตรงนี้นะครับนะซันรูฟนะครับนะมันจะมีปุ่มควบคุมในการเปิดซันรูฟให้นะฮะตรงนี้ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างเลยนะฮะ นะเป็นเบาะหนังนะครับสีสันสวยงามนะครับโครงสร้างรถยังเดิมอยู่นะครับนะ นะครับนะตรงนี้หัวน็อตยังก็ไม่ขยับนะครับหัวน็อตเดิมอยู่ แล้วก็เม็ดอาร์คตรงนี้ยังไม่อาร์คยังเดิมอยู่นะครับไม่มีชนจากด้านข้างอย่างแน่นอนนะฮะ นะตรงนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับนะ หัวน็อตนะครับต่างๆทั้งทั้งสองฝั่งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้หมดนะครับหัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับรางน้ำต่างๆนะครับคมชัดแน่นอนนะครับบานประตูก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้ามีผ้าม่านให้แบบดึงนะครับ นะมีผ้าม่านนะครับ รถคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วแถมมีผ้าม่านอีกต่างหากนะครับนะแดดไม่เข้าแล้วนะคันนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับมีช่องระบายอากาศแอร์นะฮะตรงนี้นะครับอีกสองจุดนะฮะ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับนะและคันนี้ก็ เจ้าของเดิมนะฮะ ได้ได้วางพรมแบบคงรูปให้เรียบร้อยนะครับนะอีกชั้นหนึ่งเดิมทีมันเป็นจากโรงงานแล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะครับทำให้การเลอะป้องกันน้ำนะฮะดีเยี่ยมนะครับนะป้องกันน้ำดีเยี่ยม นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับที่ที่พับแขนนะฮะตรงกลางนะครับก็สามารถพับแขนได้นะฮะแล้วก็มี ที่วางแก้วนะฮะตรงนี้ก็นะ เปิดได้เพื่อเพื่อจะเอาของจากจากด้านหลังนะครับโดยไม่ต้องไปเปิดจากด้านหลังนะฮะ นะครับมีไฟส่องภายในนะครับแบบกดจากด้านในได้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับมีการ นะฮะมีตรงที่เอ่อคาร์ซีทนะฮะสำหรับเด็กน้อยนะฮะได้นะครับ มีไว้สำหรับพวกคาร์ซีทนะ ในส่วนของล้อหลังนะครับเป็นดิสเบรกหลังเหมือนกันนะครับบียาง Bridgestone ปีที่ปียี่สิบสองนะ ขอบสิบเจ็ดคันนี้นะดิสเบรกล้อแม็กดิสดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ ระบบภายในสวยงามนะฮะคันนี้นะครับนะ นะหลังคาสวยๆเลยนะฮะกระจกด้านหลังเดิมจากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะสำหรับต้นไฮบริดนะครับ แอล อี ดี หมดเลยนะไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมีตัวเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าอีกสองด้านหลังอีกสี่นะฮะโลโก้ไฮบริดครบตัวคิ้วนะโครเมียมแคมรี่อักษรครบนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะฮะเห็นชัดเจนกล้องถอยหลัง นะระบบไอเสียนะครับเดี่ยวนะฮะตรงนี้ นะโครงสร้างด้านข้างนะครับมีไฟทับทิมนะครับด้านหลังไฟสะท้อนแสงนะครับอีกคู่หนึ่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จบด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับติดอยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับฝาท้ายเองนะครับเปิดได้สองแบบนะครับนะหนึ่งเปิดจากด้านหน้านะครับจากปุ่มได้เลยนะฮะอันที่สองก็คือกดจากรีโมทตัวนี้เลยนะฮะกดค้างเอาไว้นะครับนะ อันนี้ก็จะเปิดให้นะครับเปิดให้สุดเลยนะฮะเดี๋ยวเราเหมือนเหมือนเปิดเหมือนระบบไฟฟ้าแต่ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของภายในนะครับนะกว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะใส่กระเป๋านะครับหลายใบเลยทีเดียวนะฮะไป ไปเที่ยวไปใช้งานนะครับใส่ใส่บรรจุของ สบายๆนะครับกว้างเลยทีเดียวนะครับและทีนี้และแล้วรถแบบนี้นะฮะเวลาเราใส่พวกแบบของมีกลิ่นนะครับ กลิ่นก็จะไม่เข้าในห้องผู้โดยสารนะฮะก็จะอยู่ จะอยู่แค่ก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะฮะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะฮะ นะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับนะโครงสร้างต่างๆยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมไม่มีประวัติการชนนั้นการชนจากด้านหลังอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าโครงสร้างของตัวรถเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับนะ นะโช้คอัพต่างๆนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะครับนะ ยางอะไหล่นะตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือนะครับในการในการใช้ในการใช้ยางอะไหล่ต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นยางอะไหล่เลย นะอะไหล่ยางอะไหล่ใช้ได้นะครับใช้งานปกตินะครับโครงสร้างด้านล่างนะครับนะหัวน็อตไอตัว เอ่อรอยอาร์ต่างๆนะครับและโครงสร้างของตัวด้านหลังเองก็จะเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงาน นะครับนะ นะครับนะเปิดปิดนะครับปิด นะเปิดปิดกับมือนะครับเป็นระบบมือนะครับยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านั่นเอง นะครับ น่าเสียดายนะน่าจะมีระบบไฟฟ้านิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ Fortuner ให้ได้น่าจะมีตัว Camry ให้มาด้วยนะฮะสวยงาม นะฮะ คันนี้นะครับนะคันนี้จะเป็นฝาถังน้ำมันอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับนะคันนี้นะครับ จะเป็นน้ำมันรองรับแค่ อี ยี่สิบ นะครับนะ อี แปดห้า ยังไม่รองรับนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับถ้าจะ ปี แปดห้า จะเป็นรุ่นธรรมดานะรุ่น สองจุดศูนย์ จี ที่จะที่จะที่ไม่เป็นรุ่นไฮบริดนะฮะรุ่นไฮบริดก็คือใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะขึ้นไป นะครับยังไม่รองรับในเรื่องของ อี แปดห้า นะฮะ สีสันสวยงามนะสำหรับคันนี้นะฮะก็สนใจยังไงนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหา รถนะรถดีๆสักคันไว้ใช้งานนะครับนะ ราคาห่างจากป้ายแดงนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดล้านหกล้านเจ็ดนะฮะตอนนี้เราขายแค่ล้านล้านล้านเดียวประมาณนั้นล้านห้าหมื่นนะฮะหายไปแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแสนนะฮะคันนี้นะมามามารับกับเราได้เลยนะครับนะผิดหวังกับป้ายแดงมามาที่เรานะผิดหวังกับป้ายแดงมาที่เราได้เลยนะครับนะ นะสนใจยังไงก็ดูดูกันก่อนนะครับสำหรับตัวรุ่นนะฮะ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ สำหรับห้องภายในเครื่องของเจ้า Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี ปี สิบเก้า คันนี้มาพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเบนซินบวกกับเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับคันนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับแล้วก็มามาพร้อมในเรื่องของตัวเกียร์แบบใหม่เป็นเกียร์ออโต้แบบ อี ซี วี ที นั่นเองนะครับนะ คันนี้ก็สวยๆนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเดินปกตินะครับคันนี้นะฮะ นะครับนะสภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพห้องเครื่องยนต์เองก็สภาพสมบูรณ์นะครับนะ คิว ซี Mark ต่างๆอยู่ครบนะครับนะระบบของเหลวต่างๆเราดูแลให้ทั้งหมดนะครับตรงนี้นะคะ นะครับระบบ เอ บี เอส นะครับนะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะฮะถึงแม้จะเป็นระบบระบบไฮบริดแต่ยังแต่ยังใช้ระบบเครื่องยนต์อยู่นะฮะดังนั้นของเหลวที่เป็นระบบของเครื่องยนต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะดังนั้นตรงนี้นะฮะถ้าเราใช้รถรถไม่ดีเนี่ยจะมีคราบน้ำมันเยิ้มแต่คันนี้แน่นอนนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มให้เห็นเลยทีเดียวนะครับนะ หัวน็อตต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์โครงสร้างด้านข้างนะครับนะเดิมอยู่นะครับเบ้าโช้คยังไม่มีเคยเปลี่ยนนะเป็นเบ้าโช้คเดิมจากโรงงานนะฮะเดิมๆฮะเดิมๆของโรงงานนะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนเอ่ยนะ แบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยน่าจะอยู่ด้านท้ายนะครับนะเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่เลยนะครับนะมันไม่เหมือนของรถที่เป็นไฮไม่เป็นรถธรรมดารถปกติจะเป็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าระบบไฮบริดมันจะอยู่ใต้ท้องเครื่อง หรือว่าอยู่ด้านท้ายนั่นเองนะครับ นะโครงสร้างด้านข้างนะครับเดิมๆอยู่นะครับนะสวยๆสติกเกอร์อยู่ครบนะ นะของเหลวนะครับหล่อเย็นน้ำหล่อเย็นสีชมพูนะครับสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะ โครงสร้างเดิมอยู่แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะในส่วนของสติกเกอร์นะครับรูปมือนะฮะการเตือนต่างๆนะครับ นะมกสัญลักษณ์ต่างๆ ครบ แล้วก็ภายในห้องเครื่องสะอาดมากนะครับอ่าคันนี้ก็ได้ทำความสะอาดนะครับขัดสีผิวนะครับทำความสะอาดภายนอกภายในปรับสภาพลบรอยขีดข่วนนะครับภายในสปาห้องโดยสารเรียบร้อยกลิ่นหอมนะกลิ่นหอมมากเลยนะฮะคันนี้และที่สำคัญนะครับฝากระโปรงคันนี้นะครับมีตัวโช้คอัพช่วยในการดึงนะฮะ นะคุณผู้ชายไม่ใช่มีปัญไม่ใช่ปัญหาเลยในการยกนะครับ แต่คุณผู้หญิงนะครับนะคุณผู้หญิงก็ต้องต้องต้องเบาแรงนิดนึงนะคันนี้ตอบโจทย์กับผู้หญิงได้เช่นกันนะครับ มีเบ้าโช้คแบบนี้เลยนะครับทั้งสองอันนะครับ เป็นเบ้าโช้คเดิมจากโรงงานเป็นตัวโช้คอัพนะโช้คอัพนั่นเองนะฮะ นะคันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีโยกนะครับ ไม่มีแบบเปิดแค่ครึ่งแล้วก็ต้องใช้แรงไม่ใช่นะครับคันนี้เปิดปุ๊บ สปริงก็จะขึ้นมาทันทีนะครับนะเปิดปิดง่ายๆนะฮะก็ดึงลงมาแล้วก็ ปล่อยครับสบายนะฮะก็เข้าล็อกบอดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ภายในนะฮะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถเรามาดูหน้าจอนะครับระบบไฮบริดถือว่าสวยมากนะครับในเรื่องของตัวจอนั่นเองนะฮะ เวลาเราสตาร์ทรถสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทนะฮะ push start เรียบร้อยปุ๊บนะครับ เวลาสตาร์ทรถเนี่ยเครื่องมันจะนิ่งเงียบนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบไฮบริดจะไม่ได้ยินเสียงรถ จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับนะเขาจะเขาจะทำงานกับ ที่เป็นเรื่องอที่เป็นเครื่องที่เป็นระบบไฟฟ้าไปก่อนนะฮะ นะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ นะครับนะปัดด้านหน้านะครับจะเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับนะ นะเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับหกร้อยห้าสิบแปดนะครับนะแสนสองเท่านั้นเองนะครับแสนสองเกือบแสนสาม นะครับนะระบบใช้งานปกติเลย นะ cruise control นะฮะ cruise control นะฮะ ตรงนี้ก็เห็นเห็นไหมเครื่องยนต์ก็กำลังทำงานอยู่นะครับนะบ่งบอกสถานะการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เข้าระบบแบตเตอรี่ นะฮะ นะครับนะแล้วก็การเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกพวกแอปต่างๆ แผนที่นะฮะ T-Connect นะ Microlink นะครับ ยู เอส บี ติด Wi-Fi นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น Audio นะฮะ ก็พวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ตรงนี้จะเป็น Touch Screen นะครับ นะสัมผัสได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Information นะฮะนะการการใช้งานของแบตเตอรี่ของตัวรถนั่นเองครับ แบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับนะ ด้านท้ายนะครับแบตเตอรี่อยู่ด้านหลัง ในส่วนของแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกได้ สอง อิสระนะครับ แยกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งคนขับอยากได้เย็นมากฝั่งด้านข้างนะครับ จะได้เย็นน้อยก็ปรับได้ตามตามความต้องการเลยนะครับนะคอนโซลหน้าจะเป็นแบบ soft touch นะครับ นิ่มๆนะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ระบบนะการแจ้งเตือนของรถด้านหน้านะครับ เวลาเราขับรถกระชั้นชิดนะครับ ตรงนี้จะเป็น ระบบเลเซอร์นะเรดาร์ระบบเรดาร์ในการ ในการประเมินการใช้งานของตัวรถนั่นเองนะฮะ ในส่วนของด้านล่างนะครับนะตรงนี้นะฮะ นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ adapter ชาร์จ wireless นะครับชาร์จ wireless ขนาดใหญ่นะครับ เกียร์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบ อี ซี วี ที นั่นเองนะครับนะโหมดการขับขี่นะครับ มี Eco Mode นะครับ Normal Mode Sport Mode อี วี Mode นะฮะ แล้วก็ Brake Hold นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้วนะครับลวดลายเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้สีสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็เก็บของได้กว้างขวางอะไรทีเดียวนะฮะ ที่เก็บของนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือนะ แล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานรถก็มีนะครับ ในส่วนด้านหลังก็กระจกด้านหลังกรองแสงแบบออโต้ให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องภายในเป็น แอล อี ดี ที่บังที่บังแดดนะครับ กระจกแล้วก็พร้อมไฟนะครับ ทั้งสองฝั่ง ทั้งคนขับและคนด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ ตรงซันรูฟนั่นเองนะฮะตรงนี้เปิดได้ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับนะควบคุมอยู่ตรงนี้ ก็คือสามารถเปิด เดี๋ยวผมลองเปิดก่อนท่านผู้ชมดูดิโอเค นี่จะเปิดแค่นี้เลยนะฮะแค่ปุ่มกดอย่างเดียวนะฮะนี่อย่างนี้เลยนะครับ เปิด Open นะฮะ close ก็ close ไปนะฮะ ก็ปิดนะครับนะปิดได้เลยนะฮะโอเคปิดนะ ตอนนี้ก็ปิดแล้ว อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น อันนี้ลงนะ อันนี้น่าจะปิดหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องปิดให้สนิทนะครับ เดี๋ยวฝนตก โอเคปิดปิดอย่างนี้ ด้านหลังนะครับนะ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนั่ง สาม คนด้านหน้า สอง รถขนาดใหญ่พรีเมียมแบบนี้นะครับ มีเข้ามาแล้วนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ราคาขายคันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันนั่นเองนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะฝากอีกหนึ่งคันนะสวยๆแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับนะรถเก๋งซีดานพรีเมียมนะครับนะพรีเมียมสวยๆใหญ่ๆบึกบึนแบบนี้นะครับนะขับนิ่มขับสบายอย่างแน่นอนนะฮะก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถครอบรถครอบครัวรถห้าที่นั่งขนาดใหญ่ รถซีเก๋งซีดานขนาดใหญ่พรีเมียมคาร์ขนาดใหญ่ก็คันนี้ผมแนะนำนะฮะนะกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า เอช วี นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาขายอยู่ที่เก้า หนึ่งล้าน ราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันนะครับผ่อน หมื่นเจ็ดพัน นะครับนะเซฟเข้ามาแล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube RD Used Car นะครับ สามารถกดดูนะฮะย้อนหลังใน playlist ได้เลยนะครับ เรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์นะที่ที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้ หรือจะไปหรือจะไปดูการอัปเดตของรถภาพนิ่งก็ได้ที่แฟนเพจนะครับ RD Used Car ได้เช่นกันนะครับนะวันนี้ผมวังนะครับ RD Used Car นะครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เบอร์ผมเองนะครับนะคลิปหน้านะครับ จะเป็นคันไหนจะเป็นรุ่นอะไรติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ